สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับผมเขียวคอนเดิม วันที่ 12 เมษายน 2568 ครับ เมษายนวันนี้ผมมาค่ายใหญ่ มาค่ายอาจารย์ป่องสนธยาครับ ที่สามโคกนี่ครับ หัวหน้าค่ายใหญ่ นี่ มื้อนี้สิบล้อพักการทำงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพิ่นก็เลยเอานกมาตั้งนะ ผมนัดเราไว้ มาขอของขลังเพิ่น อาจารย์ป่องเห็นไว้ว่าเพิ่น ปีนี้เพิ่นแจกของขลัง <laughs> ผมไม่อยากได้ <laughs> ว่าแต่มันโกงจะได้เลย แอดวาง หยุดจักมื้อ
หยุด 5 มื้อครับ
โอ้ ยาวอยู่ตอนนี้ไป 5 มื้อ 5 มื้อบ่ออกแง่พะเนียดบ่
อ๋อ เปลี่ยนเป็นกีฬาในร่ม
เป็นกีฬาในร่ม
ครับ
มื้อใดก็มื้ออื่นวะ
มื้ออื่น
ไปหยัง ไปหยัง เออ
ไปชนไก่ครับ
ไปชนไก่ อาจารย์ป่องไปชนไก่ สนามใดล่ะ
สนามเพชรหนองบัว
เพชรหนองบัว
เพชรหนองบัวฟาร์ม
ไก่ชื่อหยัง
เจ้าอากา
อากา ฮะ
ชิง 44,000
44,000 ครับ ผู้ใดจะถือหางนำอาจารย์ป่องมาเด้อ <laughs> แขนหางนำกันเด้อ
เต็มแล้วครับ เต็ม
เต็มแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้หุ้นเต็มแล้ว
รอไฟ
ถึงแม้ว่าอธิบดีทรัมป์จะเปิด <laughs> จะเก็บราคาภาษีแพง แต่หุ้นของอาจารย์ป่องตอนนี้เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
บ่สามารถที่เขามาถือหุ้นได้แล้วครับ
เหลือแค่
<laughs> เหลือแต่ไปเอาจากหุ้นย่อยนะ
ไม่ถึงคนละพัน
เออ ไปเอาจากหุ้นย่อยนำผู้อื่นนะ อาจารย์ป่องบอกว่าบ่หายแล้วครับ หุ้นเต็มครับ ตอนนี้หุ้นขึ้นขนาดเลย
ครับ
อ่ะ มาเบิ่งนักกีฬาเพิ่นครับ ไสนักกีฬาอยู่ไส ฟิตซ้อมได้ส่ำใดแล้ว ซ้อมไปจักยกแล้ว
นักกีฬาในร่ม
กีฬาในร่มอะ ไส อยู่ไส อ่ะ นี่อาจารย์ป่องส่งไว้บักอย่างดีนะครับมัน พูน ค่ายใหญ่เพิ่น ประเภทสัตว์ปีก บ่มีแต่เครื่องบินครับอยู่นี่ <laughs> ผมมาแต่เช้าแล้ว ผมมากวนเพิ่น ผมมาฮอดนี่ 6 โมงพอดี โอ้ อากามาแล้วครับ อากา อากามาแล้ว จักเดือนแล้วอากาเนี่ย
ประมาณ 13 เดือน
13 เดือน น้ำหนักหลายปานใด
2 โล 4
2 โล 4 ครับ ตอนนี้ตีนี่นะครับ รายการ เห็นไหม ถึงต้องไหม
อันนี้ไฟก่อน
ไฟก่อน
ครับ
ไฟก่อน 44,000 ไฟนี่ก็ 44,000 กันบ่
แม่น
วันนี้ราคาส่ำกันครับ ราคาส่ำกัน ผลงานเป็นยังไงอากา
ก็
บ่เคยขัดลำกล้องกันเนาะ
บ่เคย
พรวดตลอด
แต่ตีอย่างเดียวครับ
มันสิเป็นสไตล์ไหน มาล่อ
เอามา
เชิญ
มาจิ้มๆ โยก
จิ้มโยก
ครับ ตีกระเดือก ตีหู ตีตา
โอ้ อันนี้ทาสีไว้บ่
ครับ ติดมัดจำไว้ทา
อ๋อ ติดมัดจำต้องทาสีไว้ อ๋อ คือผมบ่ได้อยู่ในวงการ ผมบ่ฮู้ ผมก็เว้าไปตามที่ผมอยากจะรู้นะครับ นี่อากาเนาะ
ครับ
44,000 หุ้นเต็มหม้อกอก นี่ครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วย สวัสดีครับ ผู้ช่วยเจครับ นี่ที่ปรึกษา มือน้ำคือกัน มือน้ำคือกันนี่
มือหนึ่ง มือหนึ่ง
เออ แต่ว่าถ้าเห็นผู้นี้ก็ต้องเห็นผู้นี้เด้ เออ ไปนำกันครับ มื้ออื่นถ้าชมผลงานผมก็สิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งกันนะ มื้ออื่นนะ
ติดตามนำครับ
ฝากติดตาม วันนี้ผมมา อาจารย์ป่อง ผมขอกรงไว้ครับ ผมขอกรงไว้นี่
ติดตามเพจไหม
ฮะ
ฝากติดตามเพจด้วย
ฝากติดตามเฟซของอาจารย์ป่องให้เด้อ อาจารย์ป่องเฟซแล้วสนธยาบ่อาจารย์
ป.สมหมายครับ
ป.สมหมาย
เพจ
เพจของ ป.สมหมายเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งผลงานเจ้าอากาศเนี่ย เออ เพจไก่ชนนะ
ป.สมหมาย
ป.สมหมายครับ อยู่นี่มีหลายเด้ พุ่นไก่บักหลายเลย
เด็ดๆ ครับ แต่ก็ทยอยออก ออกพร้อมกัน
ออกพร้อมกันบ่ได้ เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาไปต่อนก
ครับ
<laughs> ต้องตีสลับ ตีสลับอาทิตย์ สลับเดือนไปเนาะ
ครับ
นี่ครับ อาจารย์ป่องเพิ่นอยู่ธุรกิจของเราก็คือรถ 10 ล้อนี่แหละ แล้วก็นกเขานี่กรงอาจารย์จักรได้นี่ อาจารย์ประจักษ์นครปฐมนี่นะ เห็นว่านี่งามๆ หวายล้วนๆ โอ้ ไม้ไผ่เพิ่นแม่ เป็นจังได๋สิมีไม้ไผ่ยาวๆ สิมาลองเฮ็ดเบิ่งว่า หามาเฮ็ดเป็น นี่ครับ ของเพิ่นมีแต่งามๆ ถ้าเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงให้ถึง สวยๆ งามๆ อย่างนี้มันน่าหิ้วน่าถือ นกต่อเล่ากับที่เด็ดนะครับ เจ้าอิหยังกันเนาะ รวยทรัพย์บ่
หอยซับ
หอยซับ เบิ่งแน่ของไหม ไม่ได้งามๆ เว้ย นี่เขาเรียกคนถึงครับ คนถึงต้องถึง งาม สวยงามมาก กอง
อันนี้กวางเทพนม
นี่นะ
ครับ อายุคง 9 เดือน
9 เดือน
ครับ
แต่บ่แม่นนกต่อบ่
บ่
ห้ามต่อตัวนี้ ต่อบ่ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ต่อบ่ได้ อ่ะ ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็กวางสับอ่าง
กวางสับอ่าง
ครับ อ่างสิงห์
ป่าแท้บ่นี่
ป่าแท้ทุกตัว
นี่นะ กวางสับอ่างว่ะ
ครับ
จักกุก
สองกุกเต็ม
สองกุกเต็ม เสียงไหน
เสียงกลาง
เสียงกลาง ต่อไป
ยัง แต่ก็
คิดว่าสิเฮ็ดนกต่อบ่
บ่ บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด เอาไว้ฟังเนาะ ครับ นก <laughs> สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง นักรบเนี่ยเขาสิบ่อยู่บ้านหลังสวยหลังงามเด้ พวกนักรบเนี่ยเขาสิอยู่แบบบูนบูนบูน ไอ้คือจังซี่ พวกดาราครับนี่ ดารา เออ สวยๆ งามๆ นกคือนกมงคลเขาแหละ เขาจะอยู่อย่างนี้นะ เออ ดารา อันนี้เด้
อ่าง ไอ้อ่างสยาม
อ่างสยาม โอ้ นกทรงงาม ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่
กุกเดียว
กุกเดียว นกกำลังขึ้นครับนี่ แต่ว่ากระทายอยู่
กุกเดียว
แข้งบ่ต้องห่วงนะ โอ้ แข้งเบ้อเร่อเลย อาจารย์ปอง
เดียวคู่อ่างก็ตลอด คิดว่า
คิดว่าอ่างตลอด
ครับ
นำเข้าคือจะต่อมาเอง
ตัวนี้นำเข้านำจารย์สร้าง
นำจารย์สร้างโคราช โคราชเนาะ นกจารย์ป่องส่วนมาก เราสิเอามาจากทางโคราชครับ นกพวกสีแบบว่ามงคลเบิดนี่ ถ่ายอยู่ครับ พุ่นขนเต็มกรงเอเล่อยู่ ถ่ายบ่แม่นแมวถ่ายให้เด้ ถ่ายเองเลยนี่ <laughs> บางตัวแมวถ่ายให้ก็มีเด้ โอ้ งามงามงาม ใส่เบิ่งมานี่ กรงนี่ เบิ่งกรงใบนี้ครับ
นี่ก็
อันนี้คือสิเป็นพระเอกในดวงใจล่ะนี่ เพราะว่ากรงใบนี้เป็นหมื่นนี่ครับนี่ กรงราคาหมื่นของอาจารย์จักรเนี่ยนี่
นี่ครับ ปูบ้านที่พี่
ฮะ
นี่ริวตัน
ริวตัน
ริวตันคารม
ริวตันคารม
กลาง
กลาง
กลางเปิดเปิด หาใหญ่
กลางเปิดไปใหญ่ ลายคอห่างครับ อาจจะเสียงใหญ่แหละเนาะ ลายคอห่าง
ครับ เปิดเปิดวันเต็ม
นกอ่าง
บ่อ่างเพิ่น
บ่อ่าง
คารม
คารมมาซื้อ
ที่คารมสามเส้าโลด
สายเลือดมาแต่ไส
เมืองกาญ
โอ้ ของกาญจนบุรีไปนำเข้ามา
ครับ
ได้นำไผ
พวกให้มา
พวกให้มา คารมดี
คารมดี
โอ้ สุดยอดเลย
หางบ่มีหักแต่มื้อต่อ
ต่อเป็นบ่
บ่ทันได้ต่อ อายุบ่ทันได้
อายุบ่ได้ แต่อาจารย์ป่องปกติสิเล่นนกจักเดือน ฝึกนก
ปีกว่า
ฮะ ปีกว่ายังสิฝึกเนาะ
ครับ แน่นอน
ครับ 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 แน่นอน
ฝึกได้ตั้งแต่
กาญจนบุรี
ฝึกได้
นกที่ผมผ่านมาสามตัวนี้คือตัวที่สี่นะ ตัวที่สี่ครับนกตัวนี้ ผมว่าตัวนี้ต่อหมานนก
ครับ คือสิบ่ได้เฮ็ดนกต่อ
สิเป็นนกหมาน เอ้า ก็คือจังผมบอกว่าหั่นล่ะครับ คันกรงงามๆนี่ <laughs> พวกดาราครับ นี่ขึ้นห้าง นี่ขึ้นห้างบ่ได้บุกดอก เบิ่งนี่นักรบครับ <laughs> นี่
ต่อละ
ทหารพรานอยู่แบบนี้ครับ อยู่ในป่าในดงแบบนี้นี่ บ่คือเขาเด้ ไม่จำเป็นต้องหล่อครับ พอตัวนี่ อันนี้เจ้านะ อีหยังอะ หอยสับ
ครับ
หอยสับตัวนี้เป็นนกคู่บุญของอาจารย์ป่องนะ เราเว้า ที่ผมเว้าก่อน เพราะว่าผมถามแล้ว นี่ตัวนี้ หาเงินหมาน
หาเงิน นี่ นกค้ำคูณ
นกค้ำคูณ นกเงินนกทองเพิ่นนี่ตัวนี้ ไหน อันนั้น โอ้ มีฮอดพญางวงช้างอีกแล้วบัดนี้ เอ้า อาจารย์เจเพิ่นเอามาโชว์แล้วบัดนี้
ก็
เป็นไหน เป็นไหน เล่าให้ฟังหน่อย
มันมีความผูกพัน
นกมีค่าในด้านจิตใจ นำเงินนำทอง ถือว่านกบ่ได้หาให้ครับ แต่ว่ามันเป็นกำลังใจ มีส่วนประกอบจากความเชื่อของผู้ที่เขาฮักนกเนาะ ผมนี่ก็คือกันผู้หนึ่งแหละครับ เป็นความเชื่อของผม อาจารย์ป่องก็เป็นความเชื่อของเรา นี่คือเจ้าหอยสับตัวนี้
มาเบิด ว่า อ่าง ริวตัน สามกุ๊ก
ผลงานดีครับ
อารมณ์มันก็หาเงินให้ได้หลาย
อยู่นำจักปีก็
มีอยู่นำ 7-8 ปี 7 ปี ตั้งแต่พร้อมรถ ตั้งแต่มื้อซื้อรถ
ซื้อรถปุ๊บ อาจารย์ป่องซื้อนกพร้อม
ต่อได้ตัวนี้ ต่อได้ตัวนี้
จะเลยหลายปานใดละ
เอ้ย นับบ่ได้
นับบ่ถ้วนแล้วครับ เพราะว่า
สายเมือง
<laughs> สายเมือง
แต่ว่าแม่นนกเก่งนกหยัง แต่มันเป็นนกหมาน
เออ คือว่าคู่กระบี่คู่ใจของอาจารย์ป่องเนาะ หอยสับนะครับ นี่ครับ เบิ่งเอานก
ลายมันก็ดี โตทรงมันดี
ไอ้ตัวพุ่นเด้ ใส่ ใส่ ใส่เบิ่งเด้อ
ต่อบ้าน
ใส่นี่ว่ะ เฝ้าบ้าน
ไปดูแลครับ
โอ้ พญางวงช้างเพิ่น
ให้ไปเลี้ยงครับ
เออ อาจารย์
ช้างราหู
พี่ คนดูแล คนดูแลของขลังนี่ นี่อาจารย์เจเนาะ
แล้วก็หลาย
โอ้ งามงาม พญางวงช้าง แล้วก็มี
ราหู
ราหูอมจันทร์ด้านขวาเนาะ
ใช่ เออ ขวา
นี่ด้านขวานะครับ ราหูอมจันทร์ แผ่นรอง บ่แม่นแผ่นใหญ่ แล้วก็บ่แม่นแผ่นน้อย แผ่นกลางพอดีเลย งามงาม นี่แหละ พาอยู่เย็นเป็นสุขก็ย้อนว่า เป็นความเชื่อนะครับ มันเป็นที่มาของซุมเลี้ยงนกเนาะ อยู่เย็นเป็นสุข ก็คือว่า ไปทำงานจังซี่ สิบ่ค่อยมีเวลาออกไปนั่งไปดิ่งนำหมู่นำพวก ว่าคิดฮอดนกนะครับ คิดฮอดนกต้องรีบมาเบิ่ง โอ้ มาแล้วผู้หนึ่ง เอ้า ยัง <laughs> จะใส่อีกแล้วบัดนี้ เออ มาแล้ว โดยไม่ได้นัดหมายครับ เปิดมาแล้ว ได้หยังมาล่ะ ของขลังวะ เออ ลูกนกพามาเที่ยว มาเป็นนกหัวจุก
น้องมือขวา
นี่หอยซับ หอยซับ สวัสดีครับ สวัสดี เบิ่งเอา ฟังเสียงแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงที่เด็ด มันทายขน
ตัวนี้เสียงดีกว่าบ่
ครับ อ่างสยาม ราคาสูง
อ่างสยาม
มันไม่ได้ปล่อยหรอก
ไม่ได้ปล่อย
หลักสองพุ่นละ
สุดยอด อ่างสยาม นี่แต่เด็ดๆ ได้ของอาจารย์ป๋อง นี่
จำนี่แหละ เหลือไว้ฟัง
ที่เหลือไว้ฟังเนาะ
ครับผม
ไอ้สมมุตินะก็จักมื้อใดดอก <laughs> มื้อใดอารมณ์ดีก็เอิ้นมาเอา
ครับ
นี่แหละครับ มื้อนี้ก็สรุปคือว่าผมมาหาอาจารย์ป๋องเนาะ พาไปเบิ่งนก พามาเบิ่งนกในค่ายเพิ่น มาเบิ่งนกในค่ายเพิ่น แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะ อันนี้อาจารย์ป๋องก็เข้าสนามไก่ชนนำ
แต่ปลายปากมันยาวไง ปลายปากบนน่ะ
โอ้ ลูกนก
ลูกนก ในงวงชงงวงช้างอะไรที่เขาบอกอะ
ไม่ใช่หรอก
ใช่ ปากบนยาว เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวเหมือนกัน
เออ
เนี่ย แบบนี้แหละ
นี่ก็
เด็กน้อย แข้งบ่ทันแดงอยู่ครับ
นี่ก็โกงกิ้งนี่ให้
เด้
ลูกน้องไปให้ไปเบิด
พุ่น ตอนนี้อาจารย์ป๋องแพร่ขยายสาขาไปแล้ว กระจายไป
แบ่งปัน
กระจายขยาย
แบ่งปันกันไปเล่นครับ เฮาเล่นอิ่มโตแล้ว
เออ
มันก็เบิดไว
ถ้าผู้ใดสิมาเอานกไปนี่ต้องซักซะก่อนเด้ เลี้ยงรักจริงบ่
แม่น
ดูแลดีบ่
ถูกครับ
ก็ดูแลดีจะบ่มีกรงแถมให้เลย คือผมคือกันครับ ถ้าเลี้ยงสเปะสปะซุ่มสี่ซุ่มห้าบอกอย่าเอาไป ผมบ่ให้
เสียกับของ
ผมบ่ให้ คือมันเอาไปทรมานนกเฮา มันบ่คือเฮา ผมนี่มีครบเด้ มีน้ำ มีข้าว มีดิน มีข้าวขว้าง เม็ด มันต้องจังซั่น
อันดับแรกเลยต้องเลี้ยง
ตากแดดแทบทุกมื้อนกอะ บ่แม่นสิห้อยไว้ซังกะตี บ่แม่นเด้
ครับ
นี่คือคนมักนกจะเป็นลักษณะนั้นนะครับนะ
เลี้ยง สำหรับคลิป เขาดีเขาก็ให้คุณดี
นั่นแหละแม่น เลี้ยงให้เป็นค่า เลี้ยงให้เป็นคุณ
นกดีเลี้ยงบ่ดีก็ แม่น บ่มีความหมาย
ถูกต้อง
ก็
นี่
มาโทษกันอีก อันดับแรกต้องเลี้ยง
ต้อง
เลี้ยงเป็นก่อน
เลี้ยงเพราะใจรัก เห็นไหมอาจารย์
แม่นครับ
เออ เอ้ครับพี่น้อง อยู่กับอาจารย์ป่อง มื้อนี้คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้เด้อ
ครับ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของช่องเขียวคอนเดิมกับผู้ท่านติดตามก็กดติดตามเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจ บ่ได้หวังหยังหลายดอก หวังว่าคนเข้ามาเบิ่ง ผมคนมักเว้าครับ <laughs> สำนีเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ